ตอนเด็กๆที่เราเรียนเราก็ต้องมีความใฝ่ฝันอยู่แล้วว่าอยากเป็นคุณหมอ <laughs> เป็นพยาบาลเป็นเรื่องปกติ แต่พอโตขึ้นแล้วแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ชอบ เราอยากมาทำสวนมากกว่า เรารู้สึกว่าเราชอบอาชีพนี้มากกว่า แล้วพอดีช่วงโควิดพอดี เพราะว่าลูกค้าตอนนั้นมันติดโรคไงเขาก็ไม่กล้าออกจากบ้านกันใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามาส่งต้นไม้ออนไลน์ค่ะ คลิปที่แบบเป็นไวรัลสำหรับหนูก็เลยแบบว่าทำให้แบบกลายเป็นคลิปเต้นเราก็ว่าเราก็มีความสามารถเหมือนกันนะ <laughs> ว่าเอ้ยเราก็เต้นได้นี่หว่าอะไรอย่างงี้ เราก็เลยลองเต้นดูมันก็ผลตอบรับมันดีไง คนก็รู้จักเรามากขึ้นแล้วแบบให้ความสนใจแล้วเราก็ขายของเราได้ด้วยโปรโมทสินค้าเราไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินทางสร้างแรงขับเคลื่อนไปบนเส้นทางสายเกษตรที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวา กับเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของสวนประภัสสรพันธุ์ไม้ บ้านแพ้ว ที่ใช้สเต็ปในการเต้นที่ไม่เหมือนใคร พลิกโฉมวงการเกษตรให้ปังยิ่งกว่าใครๆ
ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เอาง่ายๆก็คือแบบว่าตอนเรียนอยู่เสาร์อาทิตย์เราก็มาช่วยทำสวนกับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำอย่างงี้ก็ตั้งแต่เรียนประถมมัธยมยันมหาลัยเสาร์อาทิตย์ก็ยังทำอยู่เงี้ยค่ะ น่าจะเป็นความคุ้นเคยกับอาชีพนี้ด้วยอะค่ะ ตอนเด็กๆที่เราเรียนเราก็ต้องมีความใฝ่ฝันอยู่แล้วว่าอยากเป็นคุณหมอ <laughs> เป็นพยาบาลเป็นเรื่องปกติ แต่พอโตขึ้นแล้วแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ชอบเราอยากทำตรงนี้มากกว่า เราอยากมาทำสวนมากกว่า เรารู้สึกว่าเราชอบอาชีพนี้มากกว่า พ่อแม่ก็บอกว่าเอ้ยไม่ไปลองหางานทำข้างนอกดูหรออะไรเงี้ยเผื่อมันจะดีเราจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อย ไม่ต้องมาทนร้อนทนเหนื่อยแบบเขาอะไรเงี้ยค่ะลองไปหาก็ได้อะไรเงี้ย แต่หนูแบบว่าหนูบอกว่าไม่เอาดีกว่าแม่หนูอยากทำ หนูกลับมาช่วยแม่ทำเลยดีกว่า
ตอนแรกเราบอกเออเรียนแล้ว แม่ก็อยากให้เองไปทำงานก่อนจะได้รู้ว่าเรียนมาแล้วไปทำงานแล้ว เป็นยังไงอย่างเงี้ย ให้ไปลองงานข้างนอกก่อนแล้วถ้า แม่ยังทำไหวแล้วบอกตรงเนี้ยแม่ยังทำไหว เออแล้วก็ เขาบอกแม่ไม่เอาเขาจะออกมาทำเลยบอกอ่ะแล้วแต่แล้วแต่แล้วก็ว่าอย่างเงี้ย แล้วก็เลยออกมาทำเลย
หนูก็แบบทำไปช่วยพ่อแม่ปกติ เขาก็จะมีแบบว่าให้ค่าขนมบ้าง แต่พอเราแบบว่าจบมาจริงๆแล้วทีเนี้ยเราต้องแบบบริหารเองแล้วว่า ยังไงเราต้องควบคุมยังไงดูแลยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเป็นคนดูแลเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนให้เขาให้เราทำเอง เราต้องคิดแล้วว่าวันนี้พรุ่งนี้ต้องทำไง เราต้องบริหารและใช้จ่ายพอไหมต้องดูด้วย เพราะว่าสมัยนี้ค่ายาค่าปุ๋ยอะไรมันก็แพงอะค่ะ เราต้อง ดูค่าใช้จ่ายเราด้วยว่าแบบเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราสบายใจในอาชีพนี้มากกว่าเราชอบแบบว่าเราชอบเป็นนายตัวเองเราไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร เราชอบความอิสระแล้วก็อยู่กับบ้านด้วยเป็นคนคิดถึงบ้านไม่ชอบห่างไกลจากบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
และเมื่อต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ อาชีพชาวสวนที่เคยเงียบๆกำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ด้วยลีลาของการเต้นที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของธุรกิจ
แม่ก็จะมาเปิดเป็นร้านต้นไม้อะค่ะแล้วแต่เขาก็จะขายแค่เฉพาะหน้าร้านเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอดีช่วงที่หนูจบมามันเป็นแบบโควิดพอดี หนูก็เลย ว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้แบบว่าลูกค้ามาซื้อของเรา เราก็เลยว่าเอ้ยเราจะลองส่งต้นไม้ออนไลน์ไหมเพราะว่าลูกค้าตอนนั้นมันติดโรคไงเขาก็ไม่กล้าออกจากบ้านกันใช่ไหมคะเพราะว่าลูกค้าอยู่บ้านก็สามารถสั่งต้นไม้ได้โดยที่แบบไม่ต้องออกมาจาก บ้านอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นทำให้เราว่าเรากลายเป็นว่าเรามาส่งต้นไม้ออนไลน์ค่ะเพราะว่าเราก็มือใหม่มากตอนนั้นก็คือแบบว่าลองผิดลองถูกก็แบบว่าหัดแพ็คหัดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีมันต้องจำกัดน้ำหนัก จำกัดขนาดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูลองผิดลองถูกตอนแรกก็ส่งไปอย่างเงี้ยกล่องนึงแบบ30ต้นมันหนักมากอ่ะมันไม่เหมาะ <laughs> มันไม่เหมาะเราก็เลยต้องเปลี่ยนเฮ้ยยังไงดีแล้วแบบตอนแรกก็ขาดทุนเหมือนกันนะเพราะว่าเราคิดค่าส่งลูกค้าไปผิดก็ต้องยอมก่อนแล้วก็พอเรียนรู้ไปก็โอเคก็ปรับตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าหนูมาทำช่อง TikTok มากกว่าแล้วทำให้แบบว่าคนมันสนใจหนูก็ตอนแรกหนูก็ทำคลิปแบบว่าพูดบ้างเต้นบ้างเงี้ยค่ะแต่แบบ คลิปที่แบบเป็นไวรัลสำหรับหนูก็เลยแบบว่าทำให้แบบกลายเป็นคลิปเต้นมีคนสนใจหนูมากขึ้นมีคนดูเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าเอ้ยก็แบบว่าคลิปเต้นดีนี่นาเราก็เลยลองทำคลิปเต้นแบบนั้นมา คนก็รู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนใจสินค้าเรามากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบคนแถวบ้านก็จะแซวว่าโอ้เต้นเต้นอีกแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะติดตามอยู่นะเห็นโชว์กิ่งดึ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 ง <laughs> เราก็ว่า เราก็มีความสามารถเหมือนกันนะ <laughs> ว่าเอ้ยเราก็เต้นได้นี่ว่าอะไรงี้เราก็เลยลองเต้นดูมันก็ผลตอบรับมันดีไงคนก็รู้จักเรามากขึ้นแล้วแบบให้ความสนใจแล้วเราก็ขายของเราได้ด้วยโปรโมทสินค้าเราไปในตัวอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเต้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เต้นเขาอะเออเขาเต้นสวยดี เออน่ารัก เออเขาก็เต้นใช้ได้ <laughs> ได้เชื้อใครมาก็ไม่รู้ <laughs> เต้นจะมืดเลย <laughs> ชอบเต้นไงไม่รู้ได้เชื้อใครมา
อย่างลูกค้าเขาสั่งตอนแรกเขาสั่งออนไลน์เราไปก่อนสัก 20-30 ต้นเขาไปดูสินค้าก่อนเขาได้รับ ต้นไม้ของเราแล้วเขาโอเคกับสินค้าเงี้ยค่ะเขาก็จะกลับมาดูที่เขาก็จะโทรว่าที่สวนเรามีหน้าสวนไหมให้ชมไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกโอ้มาได้เลยค่ะสามารถมาได้เลยแล้วก็ต้นไม้ของเราเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าด้วยเพราะว่าเราทำเยอะ แล้วลูกค้าก็เลยอยากมาดูสวนเขาก็ได้มาดูสวนก็มาอย่างเงี้ยค่ะเหนือใต้อีสานเงี้ยค่ะมาซื้อเรา ค่ะจำนวนเยอะเราก็มี
ไม่ใช่แค่การเต้นนะครับที่สร้างความโดดเด่น แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นยังมีแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้พันไม้ทุกต้นนั้นไปถึงมือลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์
อันนี้เป็นกิ่งตอนตุ้มค่ะตัดมาจากในสวนเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็ใส่รถขนส่งรถมานี่เราก็เสร็จแล้วเราก็มาแบบนี้ค่ะเล็มกิ่งพร้อมที่จะชำค่ะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้สวยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็กำลังจะชำกิ่ง หลังจากตัดเรามาแล้วเราก็เอามาลงชำอะค่ะ เฮ้ยโบกมือบายบายได้นะ <laughs> เลยก็ทำแบบเนี้ยค่ะใส่อัดใส่ขี้เถ้าใส่ถุงดำอะค่ะนี่แบบนี้ แบบนี้ได้เลยพอเราอัดเสร็จเงี้ยค่ะเราก็จะเปิดระบบสเปรย์น้ำอะค่ะ รดน้ำประมาณสัก20 วันค่ะเสร็จแล้ว20 วันอะผลมันก็จะได้ประมาณเป็นแบบนู้น อันนี้จะเป็นไส้แดงค่ะ นี่ รากก็จะพร้อมปลูกแบบนี้ยาวๆทะลุถุงแบบนี้เลยนี่
เป็นอะไรไส้แดงพูด
อันนี้เป็นหงปอซือไส้แดงค่ะ เม็ดน้อยรสชาติหวานกรอบค่ะตัวนี้คือจะขายดีเป็นที่นิยมแล้วก็ตลาดต้องการสามารถเอาไปลงปลูกได้เลยเป็นต้นชำพร้อมปลูกแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ค่ะก็นอกจากส่วนที่เราจะทำขายเพาะพันธุ์ต้นไม้แล้วนะคะเราก็ยังมีส่วนที่เป็นไม้ผลด้วยค่ะคือส่วนเราก็จะมีเป็นลำไยเราทำเองเป็นลำไยพันธุ์เพชรน้ำเอกของบ้านแพ้วเลยนะคะพันธุ์นี้ก็จะแบบว่า เนื้อหนาเม็ดเล็กรสชาติหวานมากค่ะอร่อยมากๆค่ะแล้วก็เราลองมาดู สวนของเราเลย นี่ค่ะกำลังติดเม็ด ประมาณธันวาได้เก็บผลผลิต อย่างถ้าวันที่ไหนที่ตัดฝรั่งเนี้ยค่ะเราก็ต้องตื่นแต่เช้าเสร็จแล้วก็เข้าสวนไปตัดฝรั่ง พอตัดฝรั่งเสร็จแล้วเราก็เอาฝรั่งมาคัดฝรั่งต่อเงี้ยค่ะเพื่อส่งให้แม่ค้าหรือว่าบางทีเราก็ขายออนไลน์ผลฝรั่งออนไลน์เหมือนกันค่ะแล้วเสร็จแล้วถ้าบ่ายเงี้ยค่ะมีตัดกิ่งต่อเราก็มาช่วยแม่ตัดกิ่งต่อเงี้ยค่ะเย็นๆเงี้ยค่ะ ค่ะประมาณนี้แหละค่ะวันๆ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นกิ่งฝรั่งที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นฝรั่งกิมจู อันนี้เป็นไส้ขาวนะคะ เป็นกิ่งตอนตุ้มค่ะ นี่ กิ่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะรากแน่นๆ แล้วก็ใบสวยกิ่งสวยต้นพันธุ์สวยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งที่เราตัดมาจากสวนนะคะ เสร็จแล้วเราก็บรรทุกขึ้นรถค่ะ แล้วก็เอามายังแปลงชำของเราค่ะ เพื่อที่จะชำต่อไปเงี้ยค่ะ อีกประมาณ 20 วันนะคะชำประมาณ 20 วันเราก็จะได้ผลผลิตสู่ลูกค้าค่ะ อันนี้คือรถอันนี้ค่ะ หนูใช้มานานเป็น 20 ปีแล้วค่ะ เราใช้ ISUZU มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยค่ะ แม่ก็ยังใช้อยู่ แม่ก็ยังรักอยู่ แล้วความจริงคือเขารักรถยี่ห้อนี้นะ เขาไม่เคยไปซื้อรถยี่ห้ออื่นเลย ค่ะ แล้วก็เขาเป็นรถที่แบบว่าตื่นเช้ามาเราก็ ใช้คันนี้แล้วค่ะ ขับมาตั้งแต่เช้าเลยเข้าสวนเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเป็นยานพาหนะสำคัญเลยค่ะ แล้วก็ใช้บรรทุกต้นพันธุ์ของเราได้อย่างสมบูรณ์ด้วยค่ะ เพราะว่ามันหนูว่ามันถึกนะ มันแข็งแรงนะ มันอึดอะ แบบว่านี่20 ปีแล้วยังอยู่กับเราอยู่เลย <laughs> มันถึกมาก ค่ะ หลังจากเราตัดกิ่งมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลยค่ะ เราก็เดี๋ยวมา เราต้องมาเล็มกิ่งกันต่อนะคะเพื่อว่าตัดแต่งกิ่งให้มันสวยงามก่อนที่เราจะลงถุงชำนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ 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 แม่โชว์กิ่งหน่อยเร็ว <laughs> อันนี้เราตัดแต่งกิ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ ก่อนจะลงชำเนี้ยค่ะ เราต้องเด็ดดอกทิ้งก่อน เพื่อไม่ให้มันแบบว่าเป็นแหล่งแบบเพาะเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ตัดแต่งลูกออก ไม่ให้มันเป็นดอก แล้วก็ เด็ดใบ 2-3 คู่ใบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ดึงเชือกออกปกติ เพื่อเอาไปชำพร้อมชำเงี้ยค่ะ
จากสวนที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ สู่โลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหว นี่คือความสุขที่แท้จริงของการเป็นนายตัวเอง และการได้ทำในสิ่งที่รัก
แรงขับเคลื่อน น่าจะเป็นพ่อแม่ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มแก่แหละ เริ่มอายุเยอะขึ้น หนูว่ามันก็ต้องถึงเวลาที่หนูต้องช่วยเขาเต็มตัวมากขึ้น ก็ไม่อยากให้เขาลำบากแล้ว เพราะว่าเขาก็อายุเยอะแก่แล้วด้วย ถ้าแบบว่าแก่ไปแล้วเขายังต้องมาทั้งทำอยู่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงเวลาเราก็ต้องช่วยทำ สุดท้ายคือเขาก็ต้องวางมือ ก็ต้องเป็นเราที่ต้องแบบสานต่อเขาเอง ทำงานที่เรารักค่ะ แล้วก็พอเราได้ทำงานที่เรารักเราก็จะไม่เหนื่อยกับงานที่เราทำเลยค่ะแล้วเราก็คิดไม่ผิดจริงๆที่เราเลือกงานนี้ค่ะ
เพราะความสุขไม่ได้วัดจากปริมาณเงินทอง แต่คือการได้ทำในสิ่งที่รัก และได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ นี่แหละครับคือความปังที่เกิดจากชาวสวนที่เต้นได้นิดหน่อย แต่เปลี่ยนชีวิตได้เว่อร์วังที่สุด